ผมจะเข้าแท่งกลับตัวตรงนี้ครับผม 3 2 1 เข้าไปแล้วครับ จัดไปครับ ไม้นี้ จะได้ไหมฮะ 50,000 50,000 แท่งมั่นใจซะด้วยครับ แท่งกลับตัว เออ แบบนี้แหละ 6 5 4 3 2 ขึ้นมาก่อน ขึ้น เออ เออ 2 1 ไอ้โอ้แบเบอร์ โอ้โห เสียวปืด เสียวปืดนะ นี่ครับ ส่วนใหญ่แท่งกลับตัวก็นี่ฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่ นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่ นี่นะฮะ hammer hammer อ่ะ ไม้มั่นใจก็งี้นะครับ เน้น สุดจัดประหลัดบอก
ใครอยากเรียนเทคนิคในการเทรดดีๆ 6 ไม้ติดแบบนี้ก็คลิกลิงก์หน้า bio มาได้เลยครับ บอกเลยว่าแจ่มมาก